ลบเหลี่ยมไอน์สไตน์ ผู้แต่ง John Lloyd ผู้แปล พูนลาภ อุทัยเลิศอรุณ บทที่ 3 ทะเลสาบใดมีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์รู้จัก ทะเลสาบที่ว่านี้อยู่ห่างออกไป 1,355 ล้านกิโลเมตร คิดเป็นครึ่งทางของระบบสุริยะเลยทีเดียว ในปี 2007 ยานแคสซินีฮอยแกนได้ส่งภาพไททัน ดวงจันทร์ดวงใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์กลับมายังโลก ภาพเรดาร์เผยให้เห็นทะเลสาบขนาดมหึมาบริเวณจุดที่ใกล้กับขั้วโลกเหนือ ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 388,500 ตารางกิโลเมตร ซึ่งถือว่าใหญ่กว่าทะเลสาบแคสเปียนที่ถูกยกให้เป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยพื้นที่ 371,000 ตารางกิโลเมตร ทะเลสาบแห่งนี้มีชื่อว่า คาแคนแมร์ ไททันมีทะเลสาบอยู่เป็นจำนวนมาก และนับเป็นกลุ่มก้อนของเหลวที่มีความเสถียรเพียงแห่งเดียวเท่าที่เคยมีการค้นพบนอกเหนือจากโลก แต่ของเหลวที่ว่านี้ไม่ใช่น้ำ อุณหภูมิเฉลี่ยบนไททันคือ -181 องศาเซลเซียส น้ำที่นั่นจึงมีสภาพเป็นน้ำแข็งทั้งหมด ส่วนที่อยู่ในทะเลสาบนั่นก็คือก๊าซเหลว มีเทน อีเทน ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของก๊าซธรรมชาติที่พบได้บนโลก อากาศที่นั่นเย็นจัดจนไม่แน่ว่าอาจมีภูเขา มีเทนแข็งฝังตัวอยู่ด้วยก็เป็นได้ องค์ประกอบทางเคมีของไททันค่อนข้างคล้ายกับโลกของเราในช่วงที่สิ่งมีชีวิตชนิดแรกปรากฏขึ้น อีกทั้งยังเป็นดวงจันทร์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีชั้นบรรยากาศ ในปี 2004 เว็บไซต์รับเดิมพันแรดโบก ร่วมกับนิตยสาร New Scientist ได้เสนอให้ผู้คนร่วมพนันด้วยอัตราต่อรอง 10,000 ต่อ 1 ในหัวข้อว่า เราจะค้นพบสิ่งมีชีวิตบนดวงจันทร์ไททันหรือไม่ เมื่อพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบแล้ว คำตอบที่ได้คงจะเป็นไม่ เพราะพัฒนาการของ DNA บนไททันนั้นเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ เนื่องจากสภาพอากาศที่เย็นจัดและปราศจากน้ำในสภาพของเหลว อย่างไรก็ตาม นักชีวดาราศาสตร์บางคนให้ความเห็นว่าในทะเลสาบไฮดราคาร์บอนบนไททันอาจมีสิ่งมีชีวิตที่หายใจด้วยก๊าซไฮโดรเจนแทนก๊าซออกซิเจนอยู่ก็เป็นได้ ส่วนอีกทฤษฎีหนึ่งระบุว่าสิ่งมีชีวิตอาจเดินทางจากโลกไปถึงไททันผ่านจุลินทรีย์ที่เกาะติดอยู่กับหิน ซึ่งหลุดกระเด็นออกนอกวงโคจรโลกหลังจากถูกอุกกาบาตขนาดยักษ์พุ่งชน แอเน็กแซโกรัส ปราชญ์และนักจักรวาลวิทยาชาวกรีก คือผู้คิดค้นทฤษฎีดังกล่าวและเรียกมันว่า แพนสปอร์เมีย ในยุคนั้นมันถูกใช้เป็นคำอธิบายว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกมาจากไหน ที่แน่ๆ คือถ้าดวงอาทิตย์ร้อนขึ้น อุณหภูมิบนไททันก็จะเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการกำเนิดของสิ่งมีชีวิต โดยอาจกินเวลาอีกอย่างน้อย 6,000 ล้านปี แต่โอกาสที่แลกโบรกจะยังคงอยู่ถึงตอนนั้นเพื่อจ่ายเงินให้ผู้ชนะพนัน ก็ดูจะริบหรี่เต็มทน บทที่ 3 ได้จบลงไปแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง ขอบคุณค่ะ